ถ้าประชาชนถูกกลั่นแกล้งไม่ได้รับความเป็นธรรมจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะทำยังไงคะ
จะมีกรรมการขึ้นมาอีกชุดหนึ่งนะครับซึ่งเรียกว่ากรรมการ
ค่ะ
ร้องเรียนตำรวจหรือกรตรนะครับ
ค่ะ กรตร
ใช่ครับ
ค่ะ
ถามว่าถามว่าทำไมถึงต้องมีกรรมการชุดนี้ขึ้นมาเดิม
ค่ะ
ก่อนที่จะมีกฎหมายตำรวจปีหกห้า
ค่ะ
ก็คือกฎหมายตำรวจปีสี่เจ็ด
ค่ะ
มีกลไกมีอะไรไหมต้องต้องเรียนว่าจริงๆกลไกต่างๆตรงนั้น ที่เราเห็นประชาชนที่เขา ไม่พอใจจากการปฏิบัติงานของตำรวจบ้างไม่ได้รับความเป็นธรรมบ้างเนี่ยอาจจะไปร้องเรียนในช่องทางต่างๆ
อืม
จากภายนอกอาจจะมาที่ตู้ ปนของสำนักนายกหรืออาจจะไปร้องเรียนทางสื่อ
ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งร้องเรียนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
ซึ่งกระบวนการตรงนี้มันค่อนข้างกระจัดกระจายนะครับถามว่าถ้าเราสามารถที่จะมาสร้างกลไกขึ้นมาได้ สร้างคนที่จะมาพิจารณาเรื่องต่างๆตรงนี้ได้แล้ว สามารถแก้ปัญหาให้กับประชาชนได้ แต่แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่า ผลของการพิจารณาต่างๆตรงนั้น สามารถส่งไปให้ผู้ผู้บังคับบัญชาแต่ละระดับ
อืม
ถ้าถ้าได้ผลตรงนั้นแล้วเนี่ยแนวทางที่มีการแก้ปัญหาแต่ละเรื่องผู้บังคับบัญชาก็จะสามารถยึดเป็นแนว
อืม
เพื่อที่จะไม่ให้สิ่งที่มันเป็นปัญหาตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ
เกิดขึ้น หรือถ้าเรื่องไหนที่อาจจะไปแก้ จำเป็นต้องแก้กฎระเบียบต่างๆเพื่อที่จะ ให้เกิดความเป็นธรรมกับประชาชนต่างๆก็สามารถที่จะไปแก้กฎระเบียบต่างๆตัวนั้นได้นะครับอันนี้คือเป็นที่มา
ค่ะ ค่ะ
ของของการมีกรรมการชุดนี้ขึ้นมาครับ
ค่ะคณะกรรมการชุดนี้กรตรเนี่ยมีมีอำนาจในการที่จะสั่งลงโทษ
เอ่อ
เจ้าหน้าที่ได้เลยไหมคะ
ไม่มีครับต้องส่งเรื่องกลับไปที่ที่หน่วยเพื่อที่จะ
ผู้บังคับบัญชาอีกทีหนึ่ง
ดำเนินการใช่ครับ
แต่ว่าสามารถติดตามตรวจสอบได้ไหมคะว่าสมมติพอส่งเรื่องไปแล้วผู้บังคับบัญชาเป็นอย่างไร
ได้ ได้ได้ได้ครับอาจจะอาจจะดูว่าผลผลที่ส่งไปแล้วตรงนี้มี action อะไรหรือไม่อย่างไรนะครับตรงนี้เพื่อที่ที่จะเป็นการตรวจสอบถ่วงดุลการใช้อำนาจด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะทีนี้ที่ผ่านมาจะมีมีคำถามอย่างเช่นว่าเวลาที่ประชาชนร้องเรียนกับการถูกกลั่นแกล้งจากเจ้าหน้าที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วเจ้าหน้าที่ก็ตั้งคือเรียกว่าตำรวจมาตรวจสอบตำรวจด้วยกันเอง
ครับ
และทำให้เขาประชาชนรู้สึกว่าตำรวจก็ต้องช่วยกันน่ะ
ครับ
ในโครงสร้างของกรตรตรงนี้เนี่ยเข้ามาอุดแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงบ้างคะ
คือด้วยโครงสร้างของกรรมการซึ่งจะมาจากการสรรหาต่างๆมาจาก
ค่ะ
สิ่งที่กำหนดไว้ในตัวกฎหมายตรงนี้จะเป็นหลักประกันว่า
ค่ะ
ไม่ได้เป็นตามที่ที่ว่าก็คือว่าส่งไปแล้วจะมีการช่วยกันเพราะว่าเป็นเป็น ผู้บังคับบัญชาเป็นลูกน้องซึ่งกันและกันรู้จักกันอันนี้ก็คือคิดว่าเป็นสิ่งที่เรา
ค่ะ
กำหนดเป็นหลักประกันได้ว่าถ้าเป็นกรรมการลักษณะเช่นนี้เนี่ยคงจะไม่ คงจะไม่มีการลักษณะที่เอื้อกันในการที่จะให้ความเป็นธรรมเนี่ยน่าจะมากกว่า
อืม
และก็จะทำให้แก้ปัญหาในเชิงระบบได้นะครับเพื่อเพื่อที่จะให้ประชาชนเองสามารถได้รับ
ค่ะ อืม
การแก้ทุกข์ สามารถที่จะให้เขาได้รับการเยียวยาในสิ่งหลายๆเรื่องที่
ค่ะ
ที่เดิมอาจจะเหมือนกับว่าห่างไปประชาชนเองอาจจะได้รับ แล้วเนี่ยถามว่าบางครั้งอาจจะไปร้องสื่อให้สื่อช่วยตรวจสอบช่วยดำเนินการ
อืม
แต่ถามว่าในกลไกตามกฎหมายนี้ถ้าแทนที่จะไปร้องสื่อแต่มาร้องกรรมการชุดนี้สามารถที่จะดำเนินการได้
อืม ค่ะ
สื่ออาจจะเป็น ตัวช่วยในการตรวจสอบถ่วงดุลอีกทางหนึ่งก็จะทำให้การทำงานตรงนี้สามารถที่จะยกระดับได้
ค่ะ
สามารถที่จะเป็นหลักประกันให้กับ
อืม
การอำนวยความยุติธรรมได้ทั้งทั้งจริงๆทั้งตำรวจทั้งประชาชนใช่ไหมครับว่าถ้าเกิดว่าสอบแล้วตำรวจไม่ได้ผิดก็ก็
ค่ะ ค่ะ อืม
ดำเนินไปตามกระบวนการนั้นไอ้สิ่งที่มันผิดคืออะไรก็ว่าไปในในลักษณะนั้นนะครับ
อืม ค่ะ แล้ว เอ่อ ตอนนี้กฎหมายบังคับใช้แล้ว คณะกรรมการเอาทั้งสองชุดนี้ กพคตร กับกรตร ตั้งขึ้นแล้วหรือยังคะ
ตอนนี้ยังครับผมเพราะว่าจะมีเรื่องบทเฉพาะกาลที่ รองรับอยู่ว่าก็คือให้ อย่างของกบคตลก็ให้คตลทำหน้าที่ไปก่อนเพราะว่ามันมันจะมีเรื่องของเรื่องอุทธรณ์เรื่องร้องทุกข์ต่างๆที่ค้างอยู่ใช่ไหมครับตรงนี้ถ้า
อืม ค่ะ ค่ะ
เมื่อไหร่กระบวนการสรรหาต่างๆแล้วเสร็จถึงจะผ่องถ่ายให้มาเป็นของคณะกรรมการตามกฎหมายนี้ได้นะครับ
อืม ค่ะ อย่างช่องทางที่จะประชาชนร้องเรียนตำรวจเนี่ยนะคะ กรตร เนี่ย โดยหลักๆแล้ว เอ่อ จะมีช่องทางในการที่จะร้องยังไงคะ คือเป็นกับเป็น เป็นศูนย์ให้ประชาชนไปร้องที่ศูนย์นั้นที่เดียวได้เลยอย่างนี้หรือเปล่าคะ
จริงๆในตัวกฎหมายได้มีการเปิดช่องให้มีการออกหลักเกณฑ์
ค่ะ
ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องร้องเรียนว่า
ค่ะ
จะสามารถร้องเรียนวิธีไหนที่หนึ่ง ผมคิดว่าในในปัจจุบันเองในเรื่องของกฎหมายหลายๆฉบับเข้ามา เอื้อต่อประชาชนในการติดต่อกับราชการใช่ไหมครับอย่างที่เราเห็นอยู่กฎหมายหลายๆฉบับเนี่ย ต้องเปิดช่องให้สามารถร้องในช่องทางที่เขาสะดวกสามารถร้องไม่จำเป็นต้องมาร้องแบบเมื่อก่อนที่
อืม
ต้องมายื่นต้องมาอะไรต่างๆ
ต้องเดินทางมาเองอะนะคะค่ะ
ใช่ใช่ครับตรงนั้นจะเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายลดเรื่อง เวลาต่างๆได้ตรงนั้นในตัวระเบียบ
ค่ะ
ที่กตลจะไปออกหลักเกณฑ์ต่างๆตรงนั้นจะจะกำหนดไว้ชัดเจนแล้วก็ต้องสอดคล้องกับกฎหมายใหม่ๆที่ที่ออกมาด้วยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ นั่นเป็นคณะกรรมการสองชุดนะคะ ใหม่เอี่ยมเลยค่ะ
ใช่ครับ
ในการที่จะอำนวยความยุติธรรมให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย แล้วก็ให้กับประชาชนด้วยนะคะ กพคตร และก็กรตร.